วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำ thermage ครับ
อืมแล้วตอนนี้แบบกังวลปัญหาด้านไหนอยู่อะคะ
ตอนนี้นะครับน้ำหนักขึ้นมันเลยแบบว่าออกแก้มมัน chubby มากใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเราอะอยากทำ thermage เพราะว่ามันจะช่วยยกกระชับหน้าของเราให้มันแบบเรียวเล็กขึ้น แล้วก็แก้มเนี่ยมันจะสลายไขมันแล้วก็อยากหน้าเล็ก
กังวลตรงไหนเป็นพิเศษเอ่ยครับ
แก้มครับ
แก้มเนาะเอาคางชิดอกนิดนึงครับ
เหนียงครับ
ได้เลยนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราทำตัวช็อตกันเดี๋ยวหมอเน้นตรงบริเวณที่กังวลให้เป็นพิเศษเนาะ
<laughs> ช่วงนี้น้ำหนักขึ้นด้วยครับขึ้น
โอเค
ขึ้นเยอะมากมันก็เลยแบบ
ฮะก็เดี๋ยวน่าจะดูเรียวขึ้นนะผิวดูกระชับขึ้นนะครับ
หลังทำครึ่งหน้าแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพี่เต
จริง ๆ แล้วเนี่ยโดนขู่มาว่าแบบว่าเออมันจะเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วก็ถามหมอแบบทำไมมันเย็นจังเลยครับแบบมันไม่ร้อนหรือว่ามันไม่เจ็บเลยซึ่งรู้สึกว่าเฮ้ยสบายมากอาจจะเป็นเพราะว่าเราแปะยาชาด้วย สอง ชั่วโมงครับพอหลังทำปุ๊บเนี่ยครึ่งหน้าคือลองลองลองสังเกตได้เลยว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้มันจะแบบไม่ค่อยเท่ากัน ตรงนี้มันก็จะยกขึ้นมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะผลลัพธ์หลังทำทั้งหน้าแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครคิดจะมาทำนะครับไม่ต้องกลัวเจ็บครับผมไม่ต้องไปเชื่อคำขู่ใครนะฮะจริงๆมันไม่เจ็บเลยแล้วรู้สึกโอเคมากเราเมื่อกี้ก็แบบว่าดู before after ใช่ไหมแล้วมันมันมันก็ยกขึ้นจริงๆนะครับเขาบอกว่าหลังจากทำเสร็จเนี่ยมันจะยกขึ้นประมาณแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องรอดูผลลัพธ์หลังจากนี้ประมาณ สาม เดือน ติดตามได้เลยขอบคุณครับ
ใครสนใจยกกระชับหน้าด้วย Thermage add ไลน์แล้วพิมพ์ ที เอ็ม จี มาได้เลยค่ะ